สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ช้างยักษ์ที่มีแค่ 99 ตัวทั่วโลก แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูคลิปเราอยู่ตอนนี้นะคะพอพูดถึง Popmart เนี่ยก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเขาเนี่ยเป็นบริษัทขายของเล่นขายกล่องสุ่มอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วทุกคน Popmart เนี่ยเขามีหลาย unit มากเลยนะคะที่อยู่ในบริษัทค่ะโดยสินค้าที่เขาขายออกมาเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเลยทุกคนแบบแรกนะคะ Popmart เนี่ยเขาได้ไป collab กับ character ชื่อดังต่างๆค่ะเช่นดิสนีย์นะคะแฮร์รี่พอตเตอร์รวมถึงซีรีส์ที่เราชื่นชอบมากๆอย่างซีรีส์เรื่อง Friends ค่ะแบบที่2นะคะ Popmart เนี่ยเขาได้ทำสัญญากับศิลปินแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์ character มาค่ะน้องๆที่อยู่ใน unit นี้เนี่ยก็ได้แก่มอลลี่นะคะที่ถือเป็น character แรกของ Popmart เลยค่ะแล้วก็มีดีมูนะคะสกาวแพนด้าพักกี้แล้วก็ลาบูบูที่เขาได้ทำสัญญาแบบพิเศษกับ Popmart ด้วยค่ะแบบที่3นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า Popmart เนี่ยเขามี unit ที่เรียกว่า Pop Design Center ด้วยค่ะถ้าอธิบาย unit นี้ง่ายๆเนี่ยก็อารมณ์เหมือนกับเด็กปั้นของ Popmart เพราะว่า Popmart เนี่ยเขาจะดูแลทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่การออกแบบการวางแผนแล้วก็การผลิตน้องๆที่อยู่ใน unit นี้นะก็ได้แก่พี่โนเจลลี่ค่ะแล้วก็น้องซิก้าที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้และแบบที่4นะคะนั่นก็คือ unit ที่ชื่อว่า Inner Flow ค่ะ unit เนี้ยเขาจะมีสไตล์ค่อนข้างชัดเจนมากเลยทุกคนเขาจะเน้นไปที่งาน art ภาพ print sculpture นะคะแล้วก็จัดนิทรรศการเป็น exhibition ต่างๆนั่นเองค่ะและหนึ่งในศิลปินที่อยู่ในสังกัดนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณหลางเจ้าของ character สุดโปรดของชาว Sheep and Friends ค่ะนั่นก็คือน้อง Hirono นั่นเองนะคะถ้าใครสังเกตนะคะน้อง Hirono ที่ไม่ได้มาในรูปแบบของกล่องสุ่มเนี่ยเขาก็จะมาในสังกัดของ Inner Flow ทั้งนั้นเลยค่ะเช่นน้องตัวนี้นะทุกคนที่เป็นน้องช้างปูนนะคะตัวนี้เนี่ยก็เป็น limited edition เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีเขียนไว้ชัดเจนเลยนะทุกคนว่าเป็น Inner Flow นั่นเองค่ะรวมถึงภาพปริ้นต่างๆของ Hirono เนี่ยก็จะมาในสังกัดนี้เช่นเดียวกันค่ะและเหตุผลที่ทำให้เราต้องเล่ามายาวขนาดนี้นะทุกคนนั่นก็เป็นเพราะว่าพี่ช้างยักษ์ของเราเนี่ยเขาก็เป็นเด็กในสังกัด Inner Flow เหมือนกันค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพี่ช้างยักษ์กันแบบชิลๆค่ะไม่มีการตีความอะไรกันแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเคยได้ทำคลิปรีวิวแล้วก็แกะความหมายของช้างทั้งตัวช้างธรรมดาแล้วก็ตัวช้างพิเศษกันแล้วใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะงั้นเราไปแกะพี่ช้างยักษ์กันเลยดีกว่าค่ะ เบิกตัวพี่ช้างยักษ์กันค่ะทุกคน ความรู้สึกแรกก็คือพี่เขาหนักมากๆจริงๆเลยนะ แล้วกล่องนี้ทุกคนเรารอมาเกือบ 5 เดือนเต็มเลยนานมากๆนานจนลืมไปแล้วนะคะว่าสั่งค่ะ แล้วก็อย่างที่เราบอกนะทุกคนว่าพี่ช้างของเราเนี่ยมาในสังกัดของ Inner Four นะคะ อย่างที่เขาเขียนไว้ที่กล่องเลยเนาะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เราเนี่ยรู้สึกงงมากว่าทำไมเขาทำแบบนี้นะคะ ก็คือเขาอ่ะเขียน number ไว้ที่ข้างกล่องใหญ่เลยค่ะทำให้แบบเราไม่ต้องลุ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะ แต่เราจะขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเราได้เลขเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะคะ เขาก็แพ็คมาค่อนข้างดีอยู่นะ คือตรงขอบมุมต่างๆเนี่ยมันก็มีการเหมือนกับว่าเอาพลาสติกมาดามไว้เนาะ แล้วชั้นในนะทุกคนเขาก็จะมีเหมือนโฟมอะมากันกระแทกไว้นะ กล่องให้อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาเอาโฟมแต่ละมุมออกก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆขยับพี่ช้างออกมานะ ไว้ไหนอะและนี่นะคะก็คือแพ็กเกจจริงๆของน้อง ไม่ใช่น้องสิพูดผิดทุกคนเป็นพี่ช้างยักษ์นะคะ ก็คือมาในแพ็กเกจแบบกล่องไม้แบบดูดีพรีเมียมมากๆเลยนะ แล้วทุกคนดูตรงนี้ดิ คือเขามีการสกรีนลงไปนะคะว่า Inner Four นะคะ X กับคุณหลางเนาะ แล้วก็มีรูปพี่ช้างยักษ์ของเรานะคะ แบบนี้แล้วก็ชื่อคอลเลกชันว่า Elephant in the Room นะคะ 99 ตัวทั่วโลกค่ะทุกคน ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเขียนว่า Inner Four เหมือนกันนะคะไม่ได้มีอะไรพิเศษเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ปัญหาแรกเกิดแล้วทุกคนคือตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเราสามารถที่จะเปิดกล่องออกมาได้เลยใช่ปะแต่ความเป็นจริงเนี่ยน้องเขาเนี่ยถูกซีลมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ขันน็อตมาเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ต้องใช้หกเหลี่ยมนะคะ ในการไขออกมาค่ะ โชคดีที่ห้องเรามีพอดีนะคะอ่ะมาขันกันเลย แล้วความตลกคือ มันไม่ได้ขันมาแบบว่าทุกมุมอ่ะมันขันมาแค่สองมุมวินาทีแห่งความตื่นเต้นมาแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีอุปสรรคอย่างอื่นและเปิดกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะเราคิดว่าน่าจะเป็นใบ cer นะทุกคนสิ่งแรกพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยน่าจะเป็นใบ cer นะคะแบบนี้ไม่ใช่ใบ cer แต่อย่างใดแต่เป็นถุงมือค่ะก็คือมีถุงมือให้ด้วยนะแล้วก็อันนี้แหละต้องใบ cer แล้วทุกคนเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วใบ cer จริงๆแล้วค่ะอุ้ย มันงามงดเกินไปไหม สิ่งแรกนะคะที่มาในซองจดหมายแบบนี้นะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น Collector Guide นะคะ แนะนำนะคะว่าจะสามารถตรวจสอบของจริงได้ยังไงบ้างนะคะ เป็นวิธีการตรวจสอบนะคะ แล้วก็ดูแลเนี่ยควรจะดูแลพี่ช้างของเรายังไงบ้าง เป็นเหมือนคู่มือละกันเนาะ และอีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็นประวัติของศิลปินนั่นก็คือคุณหลางนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีประวัติของ unit หรือว่าสังกัดที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ อันที่ 3นี่ทุกคนสิ่งนี้คือใบ cer ค่ะ อันนี้นะคะก็คือใบ cer ของพี่ช้างยักษ์ของเรานั่นเองค่ะทุกคนมันก็จะเป็นรูปที่อยู่ในกรอบรูปช้างหินอ่อนด้วยเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะนี่นะทุกคนมันจะเป็นรูปเดียวกันเลยค่ะแบบนี้เลยรูปเดียวกันเลยและอีกหนึ่ง detail นะที่เราไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะมันเป็นการปั๊มนูนตรงนี้นะคะและข้างหลังทุกคนก็คือใบ cer นั่นเองค่ะใบ cer นะคะว่าพี่ช้างของเราเนี่ยเป็นตัวที่38จาก99ตัวนะคะแล้วก็มีลายเซ็นของคุณหลางด้วยทุกคนที่เป็นการเซ็นสดเลยนะคะแล้วก็มีการระบุปีในการผลิตพี่ช้างตัวนี้ด้วยนะคะว่าผลิตปี 2023 นะคะเดี๋ยวใส่ถุงมือแล้วกันนะคะเพื่อความแบบพรีเมียมพร้อมแล้วค่ะตอนนี้ถุงมือพร้อมใจพร้อมกายพร้อมแกะเลยดีกว่าค่ะ มาเปิดกันนะ ทุกคนคิดว่าจะได้เห็นหน้าพี่ช้างเลยปะยังเขามีผ้ารองมาอีกชั้นหนึ่งทุกคนตอนนี้เราเห็นหน้าพี่ช้างแล้วทุกคน
และตอนนี้เนี่ยตากล้องก็ได้แกล้งเราแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยดันไปลืมอัดเสียงตอนที่เรากำลังแกะพี่ช้างออกมาจากกล่องพอดี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้แวะไปถอดถุงมือมานะคะ เพราะมันลื่นมากกลัวว่าเดี๋ยวพี่ช้างเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บจะเป็นแผลขึ้นมานะคะ และด้วยความที่พี่ช้างเขาตัวใหญ่มาก prop ต่างๆที่มาด้วยกันเนี่ยขนาดก็จะไซส์ใหญ่กว่าปกติหมดเลยค่ะ ทั้งส้อมเอยกล้วยเอยคือใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราไปรวมร่างให้พี่ช้างกันดีกว่าค่ะ
และนี่นะคะก็คือครอบครัวช้างทั้งหมดของเราค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นช้างหินอ่อนที่เรายังไม่เคยทำรีวิวเต็มๆมาก่อนเลยนะ ก็เป็น limited edition เหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด 500 ตัวทั่วโลกค่ะ ตัวที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ 302 ค่ะ ความพิเศษของน้องคนนี้ทุกคนนอกจากที่เขาจะเป็นน้องหินอ่อนแล้วนะ คือเขามี 500 ตัวใช่ปะแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย แสดงว่าทั้ง 500 ตัวเนี่ยเป็น limited edition ที่มีแค่ 1 ตัวในโลกเท่านั้นค่ะ และต่อไปก็คือถึงคิวของดาวเด่นในวันนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือพี่ช้างของเรานั่นเองนะคะ พี่ช้างใหญ่ยักษ์บึ้มบึ้มของเราตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้ามองผ่านๆเราคิดว่ามันเหมือนกับช้างปูนตัวเล็กมากเลยที่เป็น limited edition นะคะ แตกต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง และอีกหนึ่ง detail ที่เห็นชัดมากเลยนะทุกคนก็คือเรื่องของ texture ต่างๆนะคะ เหมือนกับช้างปูนเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือที่การลงสีนะคะ ตัวพี่ช้างของเราเนี่ยมันจะมีความแบบมอมแมมดูสกปรกดูเปื้อนฝุ่นอะไรแบบนี้นะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็น signature ของน้อง Hirono อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ prop ต่างๆนะทุกคนต้องบอกว่าเหมือนกับตัวช้างปูนเลยค่ะ โดยเฉพาะกล้วยนะทุกคนดูกล้วยของตัว limited นะคะ กับตัวพี่ช้างยักษ์ของเราเนี่ยตรงที่ขั้วของมันนะคะ ก็จะมีความด ดำๆเนาะแล้วก็ตรงที่ปลายเนี่ยก็จะมีความดำๆเหมือนกันค่ะ detail ที่มันน่ารักมากๆเลยทุกคนนั่นก็คือส้อมนั่นเองนะคะส้อมที่จิ้มตูดน้องเนี่ยอันเล็กเนี่ยก็จะเป็นส้อมทองนะและอันใหญ่ทุกคนที่มากับพี่ช้างอ่ะก็คือเอาไปกินข้าวได้เลยนะทุกคนและจากที่เราแกะมานะทุกคนเราคิดว่ามี2ส่วนที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่แยกกันมาแล้วเราต้องประกอบเองนะชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คืองานะทุกคนมันสามารถถอดได้แบบนี้นะคะทุกคนก็ต้องระวังนะเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหล่นอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวใส่คืนก่อนเนาะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยก็คือที่หางนั่นเองนะทุกคนหางของพี่ช้างเนี่ยเขาสามารถถอดเก็บได้เพื่อป้องกันการแบบแตกหักอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะสิ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นมากทุกคนก็คือที่ฐานของพี่ช้างของเราเนี่ยเขามีการเขียน number ไว้ด้วยนะคะคือเขาก็จะเขียนว่า inner four นะคะ X กับคุณหลางแล้วก็เป็น art collection ค่ะตัว number เนี่ยก็จะเป็น 38 นะคะจาก 99 ตัวที่เป็น limited edition ค่ะแล้วเขาก็จะมีเซฟตรงนี้ด้วยนะ4มุมแบบนี้ค่ะโอ้ทำดีมากอะทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับพี่ช้างน้องช้างเนี่ยยิ่งต้องมีเลยนะคะเพราะว่าเขาทำออกมาได้แบบสวยมากอะทุกคนมันละมุนมากคือตัวนี้มันแบบเต็มตาเต็มมือมากๆเลยค่ะและที่หัวของพี่ช้างนะทุกคนเขาจะมีชิปฝังไว้ตรงบริเวณตรงนี้นะเพื่อให้สามารถเช็คได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่าค่ะโดยเราสามารถเข้าไปเช็คได้ในที่เว็บไซต์ของเขาเนาะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะกับครอบครัวช้างครบทั้ง4แบบแล้วค่ะแล้ววงการตัวใหญ่อะทุกคนมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเรานะคะได้ไปสั่งพี่เรือยักษ์เซรามิกมาแล้วทุกคนคือตื่นเต้นมากนะคะว่าพี่เขาเนี่ยจะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่ค่ะเดี๋ยวพอเดินทางมาถึงนะคะเราก็จะมาแกะรีวิวกันอีกครั้งนะคะมาเทียบกันให้ชัดๆเลยว่าระหว่างพี่ช้างกับพี่เรือเนี่ยอะไรจะน่ารักกว่ากันค่ะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะและถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบาย มันหมุนไปทางไหนอะ งาหล่นออกมาฉันต้องอยู่ตรงไหนวะฉันต้องอยู่ด้านข้าง